สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีข้อคิดดีๆที่ได้จากหนังสือวิธีเป็นคน อินโทรเวิร์ต ที่พูดน้อยแต่สำเร็จมาก หนึ่ง ความสามารถและผลงานคืออาวุธที่ทรงพลัง ในโลกของการทำงานคำพูดไม่ได้เป็นสิ่งที่สร้างความสำเร็จแต่คือการลงมือทำที่เต็มไปด้วยคุณภาพและความมุ่งมั่นความสามารถที่แท้จริงจะเปล่งประกายผ่านผลงานที่คุณสร้างขึ้นการทำให้ผลงานของคุณพูดแทนตัวเองเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการแสดงคุณค่าและเมื่อคุณทำได้อย่างต่อเนื่อง มันจะกลายเป็นอาวุธที่ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ สอง เดินบนทางที่ถูกต้องแม้ไม่ใช่ทางที่ง่าย เส้นทางที่ถูกต้องมักไม่ได้เรียบง่ายหรือสะดวกสบายเสมอไปแต่มันคือเส้นทางที่นำเราไปสู่ความสำเร็จอย่างแท้จริงการเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องแม้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคคือสิ่งที่สร้างตัวตนและความมั่นคงในจิตใจเมื่อคุณยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อมั่นคุณจะพบว่าทุกก้าวที่ยากลำบากนั้นมีค่าเสมอ สาม ตั้งเป้าหมายให้สูง เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ไม่ได้เป็นแค่ความท้าทายแต่เป็นเข็มทิศที่ช่วยนำทางให้เราไปในทิศทางที่ถูกต้องการตั้งเป้าหมายให้สูงช่วยผลักดันให้เราทำในสิ่งที่อาจดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มักเริ่มต้นจากความกล้าที่จะฝันและการทำงานหนักเพื่อทำให้ฝันนั้นกลายเป็นความจริง สี่ ใช้เวลาไปกับการคิดให้มาก การใช้เวลาไตร่ตรองและวางแผนช่วยให้เรามองเห็นทางเลือกที่ดีที่สุดในชีวิตความรีบร้อนมักนำไปสู่ความผิดพลาดแต่การคิดอย่างลึกซึ้งช่วยให้เราตัดสินใจได้อย่างมั่นใจทุกความสำเร็จเริ่มต้นจากการให้เวลาในการวางแผนและการพิจารณาอย่างรอบคอบ ห้า หาบริษัทที่เหมาะกับคน introvert สำหรับคน introvert ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถในการเข้าสังคมอย่างเดียวแต่คือการหาสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนศักยภาพของเราการหาบริษัทที่ให้ความสำคัญกับคุณภาพงานมากกว่าความช่างพูดทำให้คน introvert สามารถแสดงความสามารถได้อย่างเต็มที่ ความสำเร็จของคน introvert คือการได้อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมและมีอิสระในการทำงานในแบบของตัวเอง หก พลังงานทางจิตใจต้องการการดูแลอย่างใส่ใจ การดูแลพลังงานทางจิตใจเหมือนการดูแลร่างกายที่ต้องพักผ่อนและฟื้นฟูหากเราฝืนทำสิ่งต่างๆเกินขอบเขตความเหนื่อยล้าทางอารมณ์จะสะสมจนเกิดภาวะหมดไฟการเรียนรู้ที่จะรู้จักตัวเองและกำหนดขอบเขตช่วยให้เรารักษาสมดุลในชีวิตและงานได้อย่างยั่งยืน เจ็ด เปลี่ยนงานที่ไม่ชอบให้กลายเป็น โอกาสแห่งการเติบโต ทุกงานที่เราไม่ชอบอาจซ่อนบทเรียนสำคัญไว้การมองงานที่ท้าทายว่าเป็นโอกาสในการพัฒนาทำให้เราเติบโตและเพิ่มพูนความสามารถความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นจากโชคช่วยแต่มาจากความตั้งใจและความมุ่งมั่นในทุกก้าวที่เราเดิน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับวิธีเป็นคน introvert ที่พูดน้อยแต่สำเร็จมาก ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆมานำเสนอตลอดตลอดเลย